มาค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมายืดนะคะ เส้นขาด้านในนะคะ เส้นขาด้านใน เตรียมอะไรบ้าง ขอเป็นเกตนะคะ วันนี้เพิ่มเป็นเกตนะ โอเค เกตนะคะ เราวางบล็อกไว้ อันนี้เอาไว้ให้เราจับนะคะ ด้านหลังนะคะ วางหลังเท้าลงไปแล้วเปิดขาออกมาหนึ่งข้างนะคะ สะโพกอกตรงกันนะคะ เปิดเท้าความกว้างเท่าไหร่ดี อันนี้คือกว้างมากไปนะคะ อยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะ อืม หัวเข่าตั้งฉากไว้ หัวเข่าตั้งฉากไว้ เดี๋ยวเราวอร์มกันก่อน เวลาเราจะไปนะคะ สะโพกอกตรงกัน เวลาเราจะไปเราไปจากใต้เข่านะ ไปหานิ้วชี้เท้า เริ่มจากกดฝ่าเท้าให้แน่นนะคะ อันนี้เอาไว้ให้เราจับ อันนี้เอาไว้ให้เราจับนะคะ โยกหัวเข่าไปนะ ลำตัวตรง อ่า กดฝ่าเท้าไว้ให้แน่นแล้วโยกไปค่ะ ลำตัวตรง ลำตัวตรงนะคะ บางท่านอาจจะโยนนิดหน่อยจับตรงนี้ไว้นะคะ ลำตัวตรง สิ่งที่ได้จากท่านี้คืออะไร ยืดเส้นขาด้านในนะคะ ขาด้านหลังเราต้องกดหลังเท้านะคะ กล้ามเนื้อด้านนี้นะคะ จะหมุนเข้า เส้นขาด้านในจะยืดนะ ลองโยกโยกขึ้นลงก่อนนะคะ โยกขึ้นลง โยกขึ้นลง อ่า รู้สึกว่าโยกขึ้นลงแล้ว หลังจากนั้นนะ กดฝ่าเท้าให้แน่น เดี๋ยวเราจะค้างกันสักสิบลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออกดึงไปค่ะ ทำปลายนิ้วชี้เท้านะคะ สิบค่ะ เก้า แปด เจ็ด ขากดหลังเท้าด้านหลังกดฝ่าเท้าด้านหน้า หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ากลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่ะ ไปต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกข้างหนึ่งนะ ไปอีกข้างหนึ่งนะคะ เปิดเท้าด้านนี้ออกมานะ สะโพกไหล่ตรงกัน เข่าตั้งฉากไว้ เปิดประมาณไหนนะคะ เปิดไม่กว้างมาก เสร็จแล้วเวลาไปดึงจากนะ หลังเข่า ดึงไปหาปลายนิ้วชี้เท้า ลองโยกดูค่ะ โยกขึ้นลง โยกขึ้นลง ลำตัวตรงค่ะ สะโพกอกไปทางเดียวกันนะคะ ตรงจับไว้ถ้าไม่ไหว โยกนะ เส้นขาด้านในที่ตึงมากๆ โยกค่ะ โอเค เสร็จเดี๋ยวเราจะมาค้างนะคะ หลังเท้าด้านหลังกดฝ่าเท้าด้านหลังกดหายใจเข้า หายใจออกยกไปดึง กดฝ่าเท้าไว้ให้แน่นหลังเท้านับเก้า แปด เจ็ด ค้างไว้หก ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง กดฝ่าเท้าหนึ่ง ดึงกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะ <coughs> ระหว่างก้นลงชายโพสค่ะ